หากผู้นำมีวิสัยทัศน์ที่ดีก็จะนำพาประเทศให้ดีขึ้นตามไปด้วย แต่ถ้าหากมีผู้นำที่วิสัยทัศน์แย่แก้ปัญหาไม่เป็น ก็จะทำให้ประเทศไม่ไปไหน บางครั้งมันยิ่งจะทำให้ประเทศนั้นล่มจมอีกด้วย และสำหรับนายกประเทศไทยที่มีชื่อว่าประยุทธ์ จันทร์โอชา ท่านมีผู้คนพูดถึงมากมาย เพราะมีทั้งคำแนะนำและพฤติกรรมที่ใครเห็นเป็นต้องจำได้ ทั้งความเป็นกันเองแบบที่ไม่มีนายกคนไหนทำมาก่อน และความโดดเด่นเฉพาะตัวที่ใครเห็นเป็นต้องทึ่ง คลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆไปพบกับ 10 คำแนะนำและพฤติกรรมของนายกที่ใครเห็นเป็นต้องจำได้ ในวันที่ 15 กันยายน ปี 2557 ในช่วงที่ท่านนายกประยุทธ์ จันทร์โอชาเข้ารับตำแหน่งนายกใหม่ๆ เขากลายเป็นขวัญใจมวลมหาประชาชนได้ไม่นาน ก็มีการประท้วงจากชาวสวนยางเกิดขึ้น เพราะราคายางพาราไม่ถึงตามเป้าที่พวกเขาต้องการขายคือ 100 บาท โดยในขณะนั้นราคายางพาราอยู่ที่ 60-70 บาท พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาจึงได้ให้คำแนะนำการแก้ปัญหาที่อาจจะใช้ได้ในอนาคตอันไกลโพ้น โดยนายกได้กล่าวว่า จะขอราคายางที่ 90-100 บาท ขอถามว่าตอนนี้เราขายได้แค่ 60-70 บาท แล้วจะไปขายให้ใครในโลกนี้ สนับสนุนปลูกยางพารากันอย่างนี้ คงต้องไปขายที่ดาวอังคารแล้ว ประโยคดังกล่าวทำให้เห็นว่าท่านมีวิสัยทัศน์ที่มองการไกลไปหลายร้อยพันปี มองไปยังอนาคตที่ผู้คนสามารถใช้ชีวิตอยู่บนดาวอังคารได้ ก็จะทำให้มีความต้องการยางพาราจากดาวอังคารเช่นกัน ในวันที่ 24 ธันวาคม นายกประยุทธ์ จันทร์โอชาได้เยี่ยมชมงานสินค้าราคาถูกที่ทำเนียบรัฐบาลอย่างอารมณ์ดี ในระหว่างที่นายกเดินชมสินค้าต่างๆในงาน นักข่าวก็มีการถ่ายภาพ ถ่ายวิดีโอ สัมภาษณ์ในหลายๆประเด็น จนกระทั่งนายกได้รับประทานกล้วยหอมอย่างอร่อย และคุยกับคนที่อยู่ภายในงาน นักข่าวได้ขอให้ท่านนายกหันมามองกล้อง เพื่อให้ได้ภาพถ่ายที่สวยงาม นายกจึงหันไปและโยนกล้วยใส่นักข่าว ก่อนจะเดินเคี้ยวกล้วยตุยๆอยู่ในปากแล้วเดินจากไป ท่านนายกกล่าวว่า วันนี้อารมณ์ดีเพราะมาดูสินค้าไทย อารมณ์ดีได้แกล้งคน นับว่าเป็นความเป็นกันเองแบบที่ไม่มีนายกคนไหนบนโลกใบนี้ทำแบบเขาเลย ในวันที่ 9 มีนาคม ปี 2564 ที่ตึกสันติไมตรี ทำเนียบรัฐบาล มีคำถามจากนักข่าวเกี่ยวกับการปรับคณะรัฐมนตรี นายกจึงตอบไปว่า
ไม่รู้ยังไม่ได้เปิด เป็นเรื่องที่นายกควรจะรู้คนเดียวก่อนไหม ไม่ต้องถาม
ก่อนจะเดินออกมาฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ใส่นักข่าว เขาเดินฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ใส่นักข่าวไปเรื่อยๆ โดยอ้างว่าป้องกันโควิด แต่ตัวเองนั้นไม่ยอมสวมแมสให้ดี ทำให้การแถลงข่าวครั้งนี้โด่งดังไปหลายประเทศ โดยทั้งสื่อสำนักข่าวของสิงคโปร์ อังกฤษ ออสเตรเลีย รวมถึงสหรัฐอเมริกา ต่างพาดหัวข่าวถึงนายกไทยที่ฉีดสเปรย์ใส่นักข่าว ทำให้เราเห็นว่าความเป็นกันเองของนายกนั้นกลายเป็นประเด็นในหลายๆประเทศ มีบางคอมเมนต์ในข่าวของนายกประยุทธ์กล่าวว่า ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ดูมีมารยาทดีเลยถ้าเทียบกับชายคนนี้ แม้ว่าจะมี FC ของนายกออกมาแก้ต่างว่านี่เป็นความขี้เล่นของท่านนายกเพียงเท่านั้น แต่ทว่าก็ไม่ค่อยมีใครเห็นดีเห็นงามกับการกระทำอย่างนี้สักเท่าไหร่ แถมยังประณามอีกว่ามันเป็นการกระทำที่ดูงี่เง่าที่ไม่ว่าใครๆก็ไม่ควรจะทำทั้งนั้น
สำหรับใครที่อยากจะมีรายได้พิเศษที่สามารถทำเงินได้ภายใน 5 นาทีแบบที่ผมกำลังสร้างรายได้อยู่ มันเกี่ยวกับการเทรดค่าเงินทั่วโลกในการวิเคราะห์ง่ายๆว่ามันจะขึ้นหรือจะลงโดยอ้างอิงจากกราฟ แต่ถ้าหากยังเป็นมือใหม่อยากเรียนรู้แบบรวดเร็ว หรือเป็นคนที่มีประสบการณ์อยู่แล้วอยากให้มันง่ายขึ้น ก็อาจจะต้องใช้ตัวช่วยแบบที่ผมใช้อยู่ มันคือเครื่องมือจับสัญญาณที่มีชื่อว่า Sixy ซึ่งตัวจับสัญญาณมีความแม่นยำมากถึง 90% พอมีสัญญาณจาก Sixy แจ้งเตือนแนวโน้มมา เราก็แค่คลิกตามที่สัญญาณบอก แค่นี้เราก็สามารถทำเงินจากการเทรดได้แบบง่ายๆ หากใครที่สนใจหรือไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง ก็สามารถจอยไลน์กลุ่มตรงคอมเมนต์ สอบถามรายละเอียด และก็เริ่มสร้างรายได้ตั้งแต่ตอนนี้ได้เลย
ในปี 2558 เกิดวิกฤตราคามะนาวแพง ทำให้เกิดผลกระทบต่อการบริโภคมะนาวของประชาชน ทำให้ผู้ซื้อและผู้ค้าได้รับผลกระทบจากภาวะภัยแล้ง ราคาของมะนาวพุ่งไปที่ 9-10 บาทต่อลูก โดยในวันที่ 17 มีนาคม 2558 เมื่อเกิดวิกฤต ท่านนายกไม่ได้นิ่งนอนใจ ออกมาให้คำแนะนำในการแก้ปัญหา
มะนาวแพงก็แพงมาทั้งชาติและโลก ก็หน้าแล้งไงวันนั้นไม่ดูหนังสือพิมพ์เขาลงมาอันหนึ่งอะใช่ไหมเข้ามะนาวมาปลูกในกระถางไงนั่นแหละกินเองปลูกมะพร้าวกินเองในกระถางไปต่อไปนี้ไปปลูกคนละกระถางไม่บ่นก็โธ่ช่วยตัวเองบ้างที่
ยังไงก็ตาม ยังมีผู้คนจำนวนมากที่สนับสนุนความคิดของท่านนายก ที่บอกว่าท่านพูดก็ถูกต้องแล้ว แต่ก็มีผู้คนอีกส่วนหนึ่งมองว่ามันไม่ได้เป็นการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในขณะนั้นเลย ในรายการคืนความสุขให้คนในชาติ วันที่ 3 กรกฎาคม ปี 2558 นายกประยุทธ์ จันทร์โอชา ได้ออกมาพูดเกี่ยวกับอาหารทะเล ที่มีผู้คนเรียกร้องให้แก้ไขปัญหาอาหารทะเลแพงในครั้งนี้ ท่านนายกจึงได้กล่าวในรายการว่า
นะเรื่องอาหารทะเลวันนี้บริโภคไม่ได้เดี๋ยวหาอาหารอื่นแทนไปก่อนแพงก็อย่าไปทานนะให้คนรวยเขามีสตางค์เขาก็ทานไปสินะไม่ใช่ว่าต้องเท่าเทียมอีกผมทำให้ไม่ได้นะก็ถ้าอยากจะทานของแพงท่านก็ต้องทำงานหนัก นะหาเงินให้มากรัฐบาลก็ช่วยในส่วนที่ช่วยได้มี
นับว่าเป็นการแนะนำการแก้ปัญหาที่ไม่ต้องใช้ทีมงานหรือความคิดยากๆในการแก้ปัญหาใดๆทั้งสิ้น แค่ให้ไปกินอย่างอื่นแทนอาหารทะเลที่มีราคาสูงก็เท่านั้น นับว่าเป็นวิธีคิดที่เรียบง่ายโดยไม่ต้องลงมือแก้ปัญหาอะไรเลย ในช่วงเดือนกันยายน ปี 2562 มีเหตุอุทกภัยที่จังหวัดอุบลราชธานี ที่ต้องบอกว่าเป็นน้ำท่วมครั้งใหญ่ ประชาชนเดือดร้อนกันทั่วหน้า ผู้คนต่างเจอสถานการณ์ที่ยากลำบากและรอความช่วยเหลือหลายๆด้านจากทางภาครัฐ แต่ในขณะเดียวกัน วันที่ 13 กันยายน ปี 2562 นายกกลับใช้เวลาไปเยี่ยมชมการเรียนการสอนของวิทยาลัยอาชีวศึกษาภาวนาโพธิคุณ โดยมีนายสุเทพเทือกสุบรรณและอดีตแกนนำมวลมหาประชาชนให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น โชว์ทักษะการทำอาหารใบเหลียงผัดไข่ให้หลายๆคนได้เห็นฝีมือการทำอาหารที่ไม่ธรรมดา ในขณะที่น้ำตาของผู้ที่เดือดร้อนในจังหวัดอุบลราชธานีนั้นหลั่งไหลมาในเวลาเดียวกัน การกระทำดังกล่าวได้ถูกวิพากษ์วิจารณ์จากนักการเมืองฝ่ายค้าน ประชาชน ว่ามันเป็นการจัดลำดับความสำคัญของหน้าที่ตัวเองได้อย่างย่ำแย่ เพราะสิ่งที่ควรทำในขณะที่ประชาชนเดือดร้อน ไม่ควรมีการไปโชว์ทำอาหารเลยด้วยซ้ำ ในขณะที่โควิดมีการระบาดอย่างหนักในช่วงแรก มีความต้องการอย่างมากของประชาชนในการหาและฉีดวัคซีน โดยในขณะนั้น รัฐบาลของประยุทธ์ จันทร์โอชากำลังดำเนินการติดต่อเพื่อจัดซื้อและนำเข้า นายกประยุทธ์ จันทร์โอชาจึงออกมาสร้างความมั่นใจให้กับประชาชน โดยการแถลงข่าวสารความคืบหน้าเรื่องวัคซีน แต่ทว่าการกล่าวถึงชื่อวัคซีนของท่านนั้น กลับสร้างความไม่มั่นใจให้ประชาชนแทนซะมากกว่า
ว่าจะสปุตนิกวี คอมมินิเซีย แอดไฟแอนด์คัฟเวอร์แอนด์คับแอดไฟแอนด์โควิดแอนด์แคสิโนไบโอโลจิกชิโนฟาร์มโควัคซีน บารัตไบโอเทคหรือไฟเซอร์ นะ
การพูดผิดพูดถูกราวกับว่าไม่เตรียมตัวมาเลย คลิปนี้จึงถูกผู้คนนำไปล้อเลียนมากมาย รวมถึงถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่เตรียมความพร้อมมาก่อนการพูด หรือหากไม่มีเวลาหรือมีความรู้ไม่เพียงพอ ก็สามารถให้คนอื่นพูดแทนซะยังจะดีกว่า ในวันที่ 25 กันยายน ปี 2562 ณ สถาบันเอเชียโซไซตี้ เมืองนิวยอร์ก ประเทศสหรัฐอเมริกา มีการจัดปาฐกถาในหัวข้อการเสริมสร้างความเป็นหุ้นส่วนเพื่อความยั่งยืนระหว่างประเทศ จากความแข็งแกร่งภายใต้สังคมไทย นายกประยุทธ์ จันทร์โอชา ได้พูดไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงเรื่องสื่อออนไลน์ และพูดถึงเรื่อง Google โดยเขากล่าวว่า
วันนี้ผมก็เปิดจาก Google เปิดจากอะไรเนี่ย ผมอยากรู้เรื่องอะไร อยากรู้เรื่องท่าน ผมกดชื่อท่านเข้าไป มันก็ออกมา พวกเราในนักบริหารจะเปิดส่วนใหญ่ ประชาชนจะไม่ค่อยเปิด นั่นแหละคือทำให้ปัญหามันเกิดขึ้นเพราะเขาไม่เรียนรู้ไง
เรียกได้ว่ามันเกือบจะดีแล้วจริงๆสำหรับคำแนะนำแต่ก็ไม่วายดันไปแซะประชาชนคนอื่นว่าไม่รู้จักเรียนรู้ ทำให้ผู้คนวิพากษ์วิจารณ์มากมายว่าสมัยนี้ใครๆเขาก็รู้จัก Google กันทั้งนั้นแทบจะไม่ต้องออกมาพูดแนะนำเขาก็รู้กันอยู่แล้ว ในช่วงที่น้ำท่วมหนักจังหวัดสุโขทัย นายกประยุทธ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและทีมงานได้ลงพื้นที่มอบถุงยังชีพให้กับประชาชนในพื้นที่อำเภอศรีสำโรง และมีตอนหนึ่งนายกประยุทธ์ จันทร์โอชาพูดว่าปัญหาบ้านเมืองไม่ใช่มีแค่ตรงนี้ ซึ่งมีหลายที่ด้วยกันขณะนี้มีพายุเข้ามา โดยปี 2563 พายุเข้ามา 5 ลูกและนี่เพียงลูกเดียวจึงขอให้ช่วยกันสวดมนต์อย่าให้พายุเข้ามาอีกเลยพายุลูกเดียวนี้ก็พอแล้ว นอกจากนี้เขายังบอกอีกว่าต้องช่วยกันคิดว่าวันข้างหน้าจะอยู่กันยังไงจะต้องปลูกบ้าน2ชั้นหรือขยับขยายไปที่สูงหรือไม่ หลังจากคำพูดดังกล่าวผู้คนในสังคมต่างก็เห็นว่ามันเป็นวิธีพูดที่ไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาให้ดีขึ้นเลยแม้แต่นิดเดียว ทั้งเรื่องการสวดมนต์ไล่น้ำรวมถึงเรื่องการปลูกบ้าน2ชั้น หรือให้ไปอยู่บนพื้นที่สูง ปัญหาดังกล่าวซึ่งมันไม่ใช่ว่าจะทำได้แบบง่ายๆแบบที่นายกพูด การพูดครั้งนี้ได้รับเสียงตอบรับในแง่ลบเป็นอย่างมากว่ารัฐบาลไม่สามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้กับประชาชนได้เลยแถมคำพูดยังเหมือนผลักภาระให้ประชาชนอีกต่างหาก ในวันที่ 31 มีนาคม ปี 2564 นายกรัฐมนตรีประยุทธ์ จันทร์โอชา แสดงความไม่พอใจผู้สื่อข่าวหญิงคนหนึ่งที่นั่งแถวหน้าสุด เพราะเธอนั้นนั่งไขว่ห้าง โดยนายกประยุทธ์กล่าวว่า
เธอเอาขาลงไม่ได้เหรอไขว่ห้างกับฉันเนี่ย เอาขาลงได้ไหมเธอ เธอขาเธอเท้าเธอ เออ
ทำให้ผู้คนต่างเพ่งเล็งไปที่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา รวมถึงต่อว่าเขาทั้งวางอำนาจและจะจัดการอะไรให้ได้ดังใจ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ในการสัมภาษณ์ที่สถาบันเอเชียโซไซตี้ นายกประยุทธ์ จันทร์โอชาก็นั่งไขว่ห้างเช่นกัน ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดอะไรทำไมต้องบังคับนักข่าวสาวคนดังกล่าวด้วย นอกจากนี้ตอนนั้นนายกประยุทธ์ จันทร์โอชาก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าดูไม่มีความมั่นใจ นั่งไขว่ห้างแล้วดึงถุงเท้ามีภาพลักษณ์ที่ดูไม่ดีไม่เหมือนกับผู้นำคนอื่นๆที่มีบุคลิกที่ดีกว่านี้ และทั้งหมดนี้ก็คือวิธีแก้ปัญหาและการวางตัวเป็นผู้นำสไตล์ประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกที่เรียกได้ว่ามีคนติติงเรื่องความไม่เหมาะสมในเรื่องต่างๆมากมาย ทั้งการขาดภาวะความเป็นผู้นำ การบริหารงานแบบไม่มีประสิทธิภาพ และยังมีอีกหลายพฤติกรรมและคำพูดที่อาจจะดูไม่เหมาะกับการเป็นผู้นำประเทศ ยังไงก็ตามผู้ชมวิดีโอนี้ สามารถใช้วิจารณญาณของตัวเองตัดสินว่า นายกคนนี้มีความสามารถและมีสิ่งอะไรดีๆสร้างให้กับประเทศบ้าง หากเพื่อนๆชอบหรือถูกใจอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราหาสิ่งที่น่าสนใจมาเล่าต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ